สวัสดีครับทุกคน ใน Podcast episode นี้ ผมได้รวบรวม 74 ประโยคจากปากของคนรวยและผู้ที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ที่พิสูจน์แล้วว่าความคิดและคำพูดเหล่านี้มีพลังในการสร้างสรรค์อนาคตได้จริง พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย 1. หนทางสู่ความสำเร็จที่ดีที่สุด คือการลงมือทำเสมอ ไม่ว่าจะวางแผนดีแค่ไหน ถ้าไม่เริ่มลงมือทำก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น สิ่งสำคัญคือการเริ่มก้าวแรกครับ 2. สิ่งเดียวที่ขวางกั้นความฝันของคุณ คือเรื่องเล่าที่บอกตัวเองว่าคุณทำไม่ได้ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักอยู่ในความคิดของเราเอง ถ้าเราเชื่อว่าทำได้ ก็จะหาทางทำจนสำเร็จ 3. การเริ่มต้นคือครึ่งหนึ่งของความสำเร็จ การเอาชนะความเฉื่อยชาและเริ่มก้าวแรกได้นั้นสำคัญมาก เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง 4. อย่ากลัวความล้มเหลว จงกลัวการไม่พยายาม ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุด คือการไม่กล้าแม้แต่จะลอง 5. ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอคอย แต่เกิดจากการสร้างโอกาส อย่ามัวแต่นั่งรอโชคชะตา จงลงมือสร้างโอกาสและเส้นทางสู่ความสำเร็จด้วยตัวเอง 6. การลงมือทำอย่างต่อเนื่องคือกุญแจ ไม่ใช่แค่มีความคิดที่ดี ความคิดดีๆ มีอยู่เต็มไปหมด แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนที่สามารถเปลี่ยนความคิดนั้น เป็นการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ
7. คุณพลาด 100%ของโอกาสที่คุณไม่ได้ลอง โอกาสที่ไม่ได้คว้าไว้คือโอกาสที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์เสมอ ลองทำดูอาจสำเร็จ หรืออย่างน้อยก็ได้เรียนรู้
8. ความพยายามไม่เคยทรยศใคร การลงทุนในความพยายาม ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็มักจะให้ผลตอบแทนในที่สุดเสมอ 9. จงก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอและความอดทนสำคัญกว่าความรวดเร็ว การสะสมความก้าวหน้าทีละน้อย จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยั่งยืน 10. จงทำในสิ่งที่ทำได้ ด้วยสิ่งที่คุณมีในที่ที่คุณอยู่ อย่ารอให้พร้อม 100%จงใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ และเริ่มลงมือทำทันทีในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ 11. ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ได้ คุณก็คิดถูก พลังของความคิดและความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเชื่อว่าทำได้ สมองจะหาทางทำ แต่ถ้าเชื่อว่าทำไม่ได้ ก็จะไม่พยายาม 12. ความแตกต่างระหว่างคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จ ไม่ใช่การขาดพลังงานหรือความรู้ แต่เป็นการขาดความตั้งใจ คนส่วนใหญ่มีความสามารถพอ แต่ขาดความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จจริง ๆ 13. ความล้มเหลวคือเครื่องเทศที่ทำให้ความสำเร็จมีรสชาติ ความผิดพลาดทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และทำให้ความสำเร็จที่ได้มานั้น มีความหมายและน่าภาคภูมิใจยิ่งขึ้น 14. วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคต คือการสร้างมันขึ้นมา อนาคตไม่ได้ถูกลิขิต แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยการกระทำและการตัดสินใจของเราในวันนี้ 15. จงเปลี่ยนปัญหาให้เป็นโอกาส ทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ เพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมองและมองหามัน
16. ความคิดของคุณคือทุกสิ่งที่คุณเป็น ทุกสิ่งที่เราเป็นและทุกสิ่งที่เรามีล้วนเริ่มต้นจากความคิดของเราเอง 17. สิ่งที่คุณจดจ่อขยายใหญ่ขึ้น พลังของการโฟกัสมีผลมหาศาล ไม่ว่าคุณจะจดจ่ออยู่กับปัญหาหรือโอกาส สิ่งนั้นจะยิ่งทวีคูณ 18. ทัศนคติเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ มุมมองและทัศนคติที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ แม้จะดูเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของชีวิตได้ 19. อุปสรรคคือสิ่งที่น่ากลัวเมื่อคุณละสายตาจากเป้าหมาย เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน อุปสรรคจะกลายเป็นเพียงบันไดก้าวผ่าน แต่ถ้าไม่มีเป้าหมาย อุปสรรคจะดูใหญ่โตน่ากลัว 20. ความมั่นใจไม่ได้มาจาก ฉันทำได้ทุกอย่าง แต่มันมาจาก ฉันรับมือกับทุกสิ่งได้ ความมั่นใจที่แท้จริง คือการรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะสามารถเรียนรู้ ปรับตัว และผ่านมันไปได้เสมอ 21. ยิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรมากเท่านั้น ความรู้คือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งตระหนักว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ 22. การลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คือการลงทุนในตัวเอง การพัฒนาทักษะ ความรู้และประสบการณ์ของตัวเอง คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในระยะยาว 23. ชีวิตคือการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทุกวันคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ไม่มีช่วงเวลาไหนที่เราควรหยุดพัฒนาตัวเอง 24. ความผิดพลาดคือบทเรียน ไม่ใช่ความล้มเหลว มองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุง ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณด้อยค่าลง
25 ถ้าคุณหยุดเรียนรู้ คุณก็หยุดเติบโต การเรียนรู้คือเชื้อเพลิงของการเติบโต ถ้าขาดเชื้อเพลิง การเติบโตก็จะหยุดชะงัก 26 ความรู้คือพลัง ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีพลังในการตัดสินใจ สร้างสรรค์ และควบคุมชีวิตได้มากเท่านั้น 27 คนที่ไม่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรใหม่ ๆ การทำผิดพลาดเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวออกจากเขตสบาย และกำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ 28 จงเป็นนักเรียนตลอดไป อย่าหยุดค้นหาความรู้ การรักษานิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิต จะทำให้คุณทันโลก และไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง 29 การเรียนรู้คือสมบัติที่จะติดตามเจ้าของไปทุกหนแห่ง ความรู้ที่คุณมีไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ และมันจะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆเสมอ 30 การพัฒนาตนเองคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ทุกเวลา เงิน หรือพลังงานที่คุณใช้ไปกับการพัฒนาตัวเอง จะกลับมาในรูปแบบของความสำเร็จและชีวิตที่ดีขึ้น 31 ผมไม่ได้ล้มเหลว เพียงแต่ผมค้นพบหมื่นวิธีที่ไม่ได้ผล มุมมองต่อความล้มเหลวของอัจฉริยะ ความพยายามทุกครั้งคือการค้นพบหนทางที่ถูกต้อง 32 ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันคือการเดินทาง การมุ่งมั่นอยู่กับกระบวนการ และเพลิดเพลินกับการเดินทางไปสู่เป้าหมาย คือสิ่งสำคัญ 33 ความภาคเพียรคือรากฐานของความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ล้วนสร้างขึ้นบนความอุตสาหะและความไม่ย่อท้อ 34 ความสำเร็จไม่เคยเป็นของขวัญฟรี ต้องใช้ความพยายาม การทุ่มเท และความอดทนจึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จ
35 จงอย่าหยุดเมื่อคุณเหนื่อย จงหยุดเมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้คือ การผลักดันตัวเองให้ไปถึงเป้าหมาย แม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ตาม 36 ความยากลำบากเตรียมคนธรรมดาให้พร้อมสำหรับโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา อุปสรรคและปัญหาในชีวิต คือบททดสอบที่จะสร้างความแข็งแกร่ง และเตรียมคุณให้พร้อมสำหรับความยิ่งใหญ่ 37 ไม่มีลิฟต์สู่ความสำเร็จ มีแต่บันได ความสำเร็จต้องใช้การก้าวทีละขั้นอย่างอดทน ไม่มีทางลัดที่ได้มาง่ายๆ 38 อดทนและมุ่งมั่นเสมอ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ความยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาและการทำงานอย่างต่อเนื่อง 39 ความสำเร็จคือผลรวมของความพยายามเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกความสำเร็จล้วนเกิดจากการสะสมของการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่สม่ำเสมอ 40 จงกัดฟันสู้กับความทุกข์ แล้วคุณจะพบกับรสชาติของความสำเร็จ การผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ จะนำมาซึ่งประสบการณ์อันล้ำค่าและความภาคภูมิใจในตัวเอง
41 คุณไม่ได้เงินเพื่อเวลาของคุณ แต่คุณได้เงินเพื่อคุณค่าที่คุณสร้างขึ้น จงโฟกัสที่การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น หรือให้กับโลกใบนี้ เพราะนั่นคือที่มาของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน 42 ถ้าคุณสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยม ผู้คนจะมาเอง จงทุ่มเทกับการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด แล้วชื่อเสียงและโอกาสจะตามมาเอง 43 จงกล้าหาญพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณใฝ่ฝัน อย่าให้อุปสรรคหรือความกลัว หยุดยั้งคุณจากการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง 44 อย่าไล่ตามเงิน จงไล่ตามความหลงไหลแล้วเงินจะตามมาเอง เมื่อคุณทำในสิ่งที่รักและมีความสุขกับมัน คุณจะทำได้ดีและสร้างคุณค่าได้มาก จนเงินกลายเป็นผลพลอยได้ 45 การให้คือการได้รับ ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับกลับมามากเท่านั้น ทั้งในรูปแบบของความสุข ความสัมพันธ์ หรือโอกาส 46 จงเป็นผู้แก้ปัญหา ไม่ใช่ผู้สร้างปัญหา โฟกัสที่การหาทางออก และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา 47 ความฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ หรือสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณก็สามารถไล่ตามความฝันของคุณได้เสมอ 48 วิสัยทัศน์ที่ปราศจากการลงมือทำเป็นเพียงความฝัน การมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับการลงมือทำอย่างจริงจัง จึงจะกลายเป็นความจริงได้ 49 จงสร้างคุณค่าให้มากพอ แล้วเงินจะตามมาเอง กุญแจสู่ความร่ำรวยคือ การมุ่งเน้นไปที่การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น หรือให้กับตลาด 50 ชีวิตคือของขวัญและมันก็เป็นโอกาส มองทุกวันเป็นโอกาสใหม่ในการเรียนรู้ เติบโตและใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด 51 ชีวิต 10%คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ และ 90%คือวิธีที่คุณตอบสนองต่อมัน สิ่งที่เราควบคุมได้คือ ปฏิกิริยาของเราต่อสถานการณ์ ไม่ใช่สถานการณ์นั้นเอง 52 วินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างเป้าหมายและความสำเร็จ การมีวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น ที่จะพาคุณไปถึงจุดหมาย 53 ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไรมากเท่าไหร่ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีมากเท่าไหร่ ความพึงพอใจและความสุขที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายใน และการรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี 54 จงตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ชีวิตของคุณคือการเลือก จงเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณฝัน ไม่ใช่แค่ปล่อยให้มันดำเนินไป 55 เมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิด คุณก็เปลี่ยนโลกได้ มุมมองและกรอบความคิดของคุณ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงที่คุณสัมผัส
56 การควบคุมตัวเองคือก้าวแรกของการควบคุมโชคชะตา เมื่อคุณควบคุมการกระทำและความคิดของตัวเองได้ คุณก็สามารถกำหนดเส้นทางชีวิตได้
57 ทางเลือกที่คุณทำวันนี้จะกำหนดอนาคตของคุณ ทุกการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ ล้วนเป็นตัวแปรสำคัญที่สร้างอนาคตของคุณ 58 จงควบคุมความคิด มิฉะนั้นความคิดจะควบคุมคุณ ถ้าไม่ฝึกสติและควบคุมความคิด ความคิดด้านลบอาจเข้ามาครอบงำและบงการชีวิตคุณ 59 ไม่มีใครสามารถทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าได้ หากคุณไม่อนุญาต คุณค่าในตัวคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการกระทำของใคร แต่มันมาจากความเชื่อมั่นในตัวเอง 60 ความก้าวหน้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก จงเน้นที่การพัฒนาและก้าวหน้าไปทีละเล็กละน้อย 61 จงผลักดันตัวเอง เพราะไม่มีใครจะทำเพื่อคุณ แรงผลักดันที่ยั่งยืนที่สุดมาจากภายในตัวคุณเอง จงเป็นคนขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง 62 จงโอบกอดการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้ที่จะปรับตัว โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้ที่ปรับตัวได้ดีที่สุด คือผู้ที่จะอยู่รอดและประสบความสำเร็จ 63 จงกล้าที่จะทำผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ อย่าให้ความกลัวความผิดพลาดมาหยุดยั้งคุณจากการลองทำสิ่งใหม่ๆ 64 จงมองหาบทเรียนในทุกความท้าทาย ทุกความยากลำบากที่เข้ามาในชีวิต ล้วนมีบทเรียนที่มีค่าซ่อนอยู่เสมอ 65 อุปสรรคคือสิ่งที่ต้องปีนข้าม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง อย่าหนีปัญหา จงเผชิญหน้าและหาวิธีเอาชนะมัน 66 จงเรียนรู้จากความเจ็บปวด แล้วมันจะสอนบทเรียนที่มีค่าให้คุณ ประสบการณ์ที่เจ็บปวดมักเป็นครูที่ดีที่สุด สอนให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น 67 ไม่มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ใดที่มาโดยปราศจากการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ต้องแลกมาด้วยความพยายามและการฟันฝ่าอุปสรรค 68 จงลุกขึ้นอีกครั้งหลังจากการล้มลงทุกครั้ง ความยืดหยุ่นและการไม่ยอมแพ้คือคุณสมบัติสำคัญของผู้ชนะ 69 อนาคตขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ทุกการกระทำในปัจจุบันคือการลงทุนในอนาคตของคุณ 70 จงเป็นแสงสว่างในความมืด จงเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจและนำทางผู้อื่นให้ก้าวไปข้างหน้า 71 ชีวิตคือของขวัญ และมันก็เป็นโอกาส จงใช้ทุกวันให้คุ้มค่าที่สุด และมองทุกโอกาสที่เข้ามาด้วยความกระตือรือร้น 72 ความฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ว่าอายุเท่าไร หรือสถานการณ์จะเป็นอย่างไร คุณก็สามารถไล่ตามความฝันของคุณได้เสมอ 73 ทุกๆวันคือโอกาสครั้งที่สอง ไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้คือโอกาสใหม่ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ และทำให้ดีขึ้น 74 คุณคือผู้เขียนเรื่องราวชีวิตของคุณเอง คุณมีอำนาจเต็มที่ในการกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ จงเขียนเรื่องราวที่คุณอยากจะบอกเล่า
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 74 ประโยคทรงพลังในวันนี้ ผมหวังว่าทุกประโยคที่ได้ฟังจะเป็นเหมือนเข็มทิศชี้ทาง และเป็นเชื้อเพลิงที่ช่วยเติมไฟในตัวคุณให้ลุกโชนอีกครั้งนะครับ จำไว้นะครับว่า พลังของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ มักจะเริ่มต้นจากความคิดและคำพูดเล็กๆ ที่เราเลือกที่จะซึมซับและนำไปปฏิบัติในทุกๆวัน วันนี้คุณได้รับพลังไปเต็มที่แล้ว ถึงเวลาที่จะนำมันไปใช้ในชีวิตจริงแล้วนะครับ เริ่มต้นจากประโยคที่คุณรู้สึกว่าโดนใจที่สุด แล้วลองนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ของคุณดูนะครับ หากพอดแคสต์ episode นี้เป็นประโยชน์ และคุณอยากให้กำลังใจกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่องพลิกชีวิตด้วยตัวเอง ก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระดีๆ และแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพลิกชีวิตให้ดีขึ้นได้ในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ